นะครับในข้อที่เก้านะครับนะ เขาให้อัตราส่วนความยาว ด้าน บี ดี ต่อ ดี ซี เป็นสองต่อหนึ่งนะ โอเค ตรงนี้สองส่วนตรงนี้หนึ่งส่วนทีนี้ ครูไม่อยากเขียนเป็น สองส่วน แล้วช่วงนี้หนึ่งส่วนเพราะเดี๋ยวก็จะมาตรงนี้สองส่วน ตรงนี้สามส่วนอีกครูก็เลยอ่ะเขียนเป็นว่าตรงนี้ สอง เอ็กซ์ หน่วย ตรงนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ หน่วยนะครับ หมายถึงสองต่อหนึ่งตรงนี้แหละ นะครับ แล้วพอ ตรง เอ อี ต่อ อี ซี นะครับซึ่งครูก็ใช้เป็นสีเขียวเนี่ยนะ เอ อี ต่อ อี ซี เป็นสองต่อสามครูก็เลยให้เป็น สอง วาย หน่วย กับ สาม วาย หน่วย เพื่อจะแทนสองต่อสามนะครับ โอเคนะ ทีนี้ มาดูก่อน เอ่อ ดูดูทีละอันเลยดูทีละอันเลย ว่ามันไปมีผลกับอะไรบ้าง สมมุติว่าเราดูไอ้เจ้าสองต่อหนึ่งนี้ก่อน นะ ไอ้เจ้าสีชมพูสองต่อหนึ่งนี้ก่อน ดูอันสีชมพูก่อนนะ เนี่ยที่บอกว่าตรงนี้เป็นสองต่อหนึ่งเนี่ยนะ สองส่วน หนึ่งส่วนเนี่ยนะ ถ้าเรามองว่า E เป็นจุดยอด นั้นมันมีผลต่อสามเหลี่ยมคู่นี้ทันที เนี่ย พื้นที่สามเหลี่ยมสีส้มจะเป็นสองเท่าของ พื้นที่สามเหลี่ยมสีน้ำเงินทันทีเลย โอเคไหมครับ เมื่อมันใช้จุดยอด F ร่วมกันมองว่ามันใช้จุดยอดจุดยอด F ร่วมกัน เด็กๆถ้าเข้าใจแล้ว ตอบรับด้วยเพราะไม่งั้นเราจะช้า
เข้าใจค่ะ
โอเค ไปต่ออีก มันไม่ใช่แค่นี้ มันมีผลต่อคู่ต่อไปอีก คู่นี้ คือเกิดจากการมองว่าจุด A เป็นจุดยอด เกิดจากการมองจุด A เป็นจุดยอด สามเหลี่ยม สีม่วงจะมีพื้นที่เป็นสองเท่าของสามเหลี่ยมสีน้ำตาล อันนี้เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
โอเค ยังไม่หมดแค่นั้น ไอ้สองต่อหนึ่งเมื่อกี้ มันยังไปมีผลต่อสามเหลี่ยมคู่นี้อีก สามเหลี่ยมสีน้ำเงิน จะมีพื้นที่เป็น สองเท่าของสามเหลี่ยมสีน้ำตาลด้วยครับ อันเนี้ย มันได้มาจากการที่เอาสองครั้งลบกันหรือบอกว่า ถ้าไปใช้ทฤษฎีอีกอันหนึ่งก็ก็คือทฤษฎีจางจางจิงจง นะ เมื่อมีเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ วิ่งผ่านจุดยอด วิ่งผ่านจุดยอด นะแล้วเราเปรียบเทียบจากสัดส่วนความยาวของเส้นที่วิ่งผ่านจุดยอด นะ ความยาวของเส้นที่วิ่งผ่านจุดยอด เป็นสองต่อหนึ่งงั้นสัดส่วนของพื้นที่สามเหลี่ยมก็จะเป็นสองต่อหนึ่งไปด้วย เนี่ยสองต่อหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันใช้ได้กับ สัดส่วนพื้นที่สามเหลี่ยมต้องหลายชุดนะ มองพวกนี้ให้ออกก่อน คิดว่าคงพอมองออกนะครับ
ค่ะ
โอเคมาทีนี้มาดูไอ้เจ้า สีเขียวอัตราส่วนสีเขียวบ้าง ว่ามันไปมีผลต่อตรงไหนมั่ง คู่แรกก็อันนี้เลย สีส้มนี่ เทียบกับสีน้ำเงินนี่ สีส้มจะเป็นสองส่วนสีน้ำเงินพื้นที่จะเป็นสามส่วนเช่นถ้าสีส้มมีพื้นที่สองร้อยสีน้ำเงินจะมีพื้นที่สามร้อย นะเกิดจากการมองว่า F เป็นจุดยอดร่วม โอเคอันนี้เคลียร์ไหมครับ
ค่ะ
โอเค ต่อไปแล้วถ้าเกิดว่ามองว่า B เป็นจุดยอดร่วมครับ ก็จะเป็น ระหว่างสามเหลี่ยมสีน้ำตาล กับ สามเหลี่ยมสีม่วง เนี่ยถ้าสามเหลี่ยมสีน้ำตาลมีพื้นที่ สองพัน นะครับสามเหลี่ยมสีม่วงก็ต้องมีพื้นที่ สามพัน แหละ นะสองต่อสามเหมือนกัน แล้วก็ทำนองเดียวกัน ไปมีผลต่อตรงนี้ด้วย ปีกข้างนี้ พื้นที่จะเป็นสองส่วน แล้วก็ ปีกตรงนี้พื้นที่จะเป็นสามส่วนไปด้วย อ่ะอย่างนี้พอมองออกไหมครับ จะเป็น
ออกค่ะ
เป็นสองต่อสามเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ครูก็เลยเริ่มไล่ครับว่า จากอัตราส่วนสองต่อสามนะครับ จากอัตราส่วนตรงนี้ ครูลากเส้นนี้ก่อน นะครับมันทำให้ พื้นที่ของ อันนี้ เทียบกับ อันนี้ ต้องเป็นสองต่อสาม ดังนั้นครูก็เลยสมมุติครับว่า ถ้าให้อันนี้พื้นที่เป็น สอง เอ นะถ้าให้อันนี้พื้นที่เป็น สอง เอ ตรงนี้ก็ต้องพื้นที่เป็น สาม เอ ป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว ย้อนกลับมาดูภาพก่อนหน้านี้ตรงนี้พื้นที่มันคือแปดใช่ไหมครับ ดังนั้น พื้นที่ส่วนนี้ มันก็เลยต้องเป็นแปดลบ สาม เอ ถูกไหมอุ้ย อ่ะ โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
แล้วจากอัตราส่วนตรงนี้นะครับหนึ่งต่อสองตรงนี้นะ หนึ่งต่อสองตรงนี้นะ มันก็จะทำให้สีม่วง เมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับ อ่ะสีเขียว สามเหลี่ยมสีม่วงเมื่อเทียบกับสามเหลี่ยมสีเขียว สามเหลี่ยมสีเขียวต้องมีพื้นที่เป็นสองเท่าของสามเหลี่ยมสีม่วง เพราะฉะนั้นตรงนี้ ต้องเป็นสองเท่าของแปดลบ สาม เอ ก็เลยเป็นสิบหกลบ หก เอ ตามอัตราส่วน ตรงนี้ หนึ่งต่อสอง ตัวสองต่อหนึ่งเนี่ย เขียนตรงนี้ไหมครับ
เคลียร์แล้วค่ะ
อืม เด็กๆครับ ทีนี้เอ่อ มองนะ ตรงนี้รวมกัน ปีกเนี้ยพื้นที่ ห้า เอ ทำให้ปีกตรงนี้ พื้นที่ต้องเป็นสองเท่าของปีกข้างล่างใช่ไหม ตามอัตราส่วนสองต่อหนึ่ง ตรงนี้ เทียบกับปีกข้างล่าง พื้นที่ต้องเป็นสองต่อหนึ่ง ถ้าข้างล่างตรงนี้ ห้า เอ งั้นตรงนี้ต้องเป็นสองเท่าของ ห้า เอ เนี่ยครับตามอัตราส่วนสองต่อหนึ่ง ตรงนี้ สอง เอ็กซ์ หน่วย ตรงนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ หน่วย งั้นได้ข้างล่าง ห้า เอ ข้างบนก็ต้องเป็นสองเท่าของ ห้า เอ พื้นที่ของของ ส่วนข้างบนตรงนี้ก็เลยต้องเป็น สิบ เอ สับสนอะไรป่ะ
ไม่ค่ะ
เออ นะ งั้นเราได้เราได้พื้นที่มา ครบทุกช่องแล้วนะเนี่ย นะ โอเค งั้นถ้าเกิดครูแบ่ง พื้นที่เป็นแบบนี้นะครับ ซีกนี้ เทียบกับซีกนี้ มันก็ต้องเป็นอัตราส่วนสองต่อสามใช่ไหม ซีกนี้มันรวมได้ สิบ เอ กับ สอง เอ ก็ สิบสอง เอ นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ข้างล่างเนี่ยแปด กับตรงนี้อีกสิบหก ลบ หก เอ นะครับก็ แปดรวมกับสิบหกก็ยี่สิบสี่ก็เป็นยี่สิบสี่ลบ หก เอ นะครับ ตรงนี้คือยี่สิบสี่ลบ หก เอ นะครับ สองข้างเทียบกันแล้วเป็นสองต่อสาม นะ ก็เลยกลายเป็น สิบสอง เอ เทียบกับ ยี่สิบสี่ลบ หก เอ ต้องเป็นสองต่อสาม นี่ครับ สิบสอง เอ ต่อ ยี่สิบสี่ลบ หก เอ ต้องเป็นสองต่อสาม ก็จะได้สมการนี้มา งงงไหมครับ
ไม่งงค่ะ
คูณไขว้ ขั้นต่อไปก็คูณไขว้ สามไปคูณ สิบสอง เอ ก็เป็น สามสิบหก เอ นะ ยี่สิบสี่ลบ หก เอ เอาขึ้นไปคูณกับสองนะครับ ยี่สิบสี่ สอง สี่สิบแปดนะสองคูณลบ หก เอ ก็เป็นลบ สิบสอง เอ นะครับ นะ ลบ สิบสอง เอ ย้ายไปรวมกับ สามสิบหก เอ ก็เป็น สี่สิบแปด เอ นะครับ ก็จะได้ สี่สิบแปด เอ เท่ากับ สี่สิบแปด นั้นก็จะได้ค่า a เป็นหนึ่ง แล้วก็พื้นที่รวมทั้งหมด จากในรูปนี้นะครับ จากรูปนี้เลย สิบสอง เอ ลบด้วย หก เอ ก็เป็น หก เอ ก็เป็น หก เอ บวกกับ ยี่สิบสี่ พื้นที่รวมก็เลยเป็น สามสิบ มี จุดไหนที่งงๆสงสัยไหมครับ
ไม่มีค่ะ